สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็น รีวิวนะครับวิธีการทำ Factory Reset ของเจ้าตัว หัวเหว่ย เมท40 Pro ตัวนี้นะครับอยากจะทำเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะทำ Reset เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะครับเราก็ ไปที่ตัว setting ของเขานะครับอันนี้คือให้ดูก่อนว่า มือถือของผมเนี่ยที่ใช้เนี่ยก็แอปพลิเคชันที่ใช้เนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่งพึ่งเจ้าตัว Google หรือว่า GMS แต่อย่างใดนะครับเราเริ่มต้นเนี่ยไปที่ตัว setting ได้เลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเราก็ scroll ไปที่ใต้สุดนะครับคำว่า system แล้วก็อัปเดตนะครับ ต่อมาเราก็เข้าไปเลยนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เรา ด้านบนเนี่ยก็จะบอกว่าเนี่ยคุณต้องการจะ ซอฟต์แวร์ทำซอฟต์แวร์อัปเดตหรือเปล่าหรือว่าดูว่ามีอัปเดตหรือเปล่านะครับต่อมาก็จะเป็นพวก ภาษานะครับที่เราจะใช้กับเจ้าตัวมือถือตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็เป็นพวกวันเวลาสามารถตั้งเวลาเองได้นะครับถ้าเกิดว่า เราขี้เกียจเนี่ยเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการตั้งก็ได้นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือตัว Phone Clone นะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะสามารถ Copy ทุกอย่าง ของมือถือตัวนี้เนี่ยไปอยู่ในตัวหัวเว่ยอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยผม ชอบเพราะว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ น่าสนใจนะครับอยากจะให้อยู่ในมือถือหลายๆตัวหลายๆรุ่นหลายๆค่ายหลายๆแบรนด์ด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็น Backup แล้วก็ Restore นะครับตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้สนใจเพราะว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำเนี่ยมันก็คือการทำ Factory Reset นะครับ ต่อมาเนี่ยนอกนั้นก็ไม่มีอะไรอันนี้เนี่ยผมมี Activate นะครับเปิดเจ้าตัว Developer Option ไว้ด้วยนะครับแล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับเราไปที่ตัวสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราไปที่ตัว Reset ได้เลย นะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าโอเคคุณจะ reset แค่เฉพาะพวก setting ที่อยู่ในโหมด setting หรือเปล่านะครับหรือว่าจะ reset ตัว network พวกสัญญาณไอ้ mobile data ต่างๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น reset phone คือ คุณต้องการจะ reset ทุกอย่างเลยใช่ไหมนะครับอันนี้เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่ผมใช้นะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะลง GMS เนี่ยตัว G Space ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น คำตอบอยู่นะครับแล้วก็ส่วน แต่ก่อนที่เราจะไปทำเรื่อง Reset มือถือเนี่ยผมอยากจะ บอกทุกคนว่าเจ้าตัว G Space มันดียังไงแล้วก็วิธีใช้นะครับสั้นๆแล้วกันนะครับเอางี้คือถ้าเกิดว่าอยากจะใช้เนี่ยโหลดเจ้าตัว G Space เนี่ยมาจากตัว App Gallery ก่อนนะครับพอโหลดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปที่ G Space ได้เลย นะครับ แล้วพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโหมดมันก็จะขึ้นมาตามนี้นะครับ แล้วเวลาสำคัญเนี่ยเวลาที่เราต้องการจะใช้ GMS หรือว่าต้องการที่จะโหลดแอปจากตัว Google Play Store มาใช้เนี่ยเราต้องเข้าไปที่ตัว Google พอเข้ามาถึงตัวหน้า Google เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Search แล้วก็ไปที่ตัว คำพิมพ์คำว่า Play Store เข้าไปนะครับ แล้วเราก็สามารถที่ไปที่ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับคำว่า play.google.com เนี่ยนะครับ แล้วเราก็เข้าไป แล้วมันก็จะสามารถให้เราเนี่ยโหลดพวกแอปพลิเคชันต่างๆ ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมถือว่ามันค่อนข้างที่จะสะดวกกว่านะครับแอปพลิเคชันอื่นๆ หรือว่าการลง GMS ต่างๆนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยก็คือเวลาที่เรา จะใช้งานเจ้าตัว G Space ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะมีการขึ้นโฆษณา แต่ว่าถ้าเกิดว่า เรายอมเสียตังค์ให้เขานิดนึงเนี่ยมันมีต่อเดือนแล้วก็เป็นแบบถาวรตลอดชีวิตด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทนกับโฆษณาแค่ 5 ถึง 3 ถึง 5 วิได้เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลย นะครับโอเค ตรงนี้เนี่ยผมก็สำหรับคนที่ต้องการจะใช้ GMS จริงๆเนี่ยก็มาใช้ ในตัว G Space ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับ โอเค แล้วต่อมาเนี่ยเราก็ไปที่ตัว อย่างเหมือนที่ผมบอกนะครับตัว setting เหมือนเดิม อ๋อเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันโหลดได้จริงๆนะครับไอตัวG Space ที่ผมบอกเนี่ย ดูซิว่ามันจะขึ้นไอ้พวกตัวโฆษณาอะไรยังแล้วยังไม่ขึ้นด้วยนะครับ บางทีเนี่ยบางที เข้า G Space บางทีมันก็ไม่ขึ้นโฆษณานะครับ ต้องบอกก่อน ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็น วิธีการใช้งานที่แบบดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไลน์ทุกอย่างเนี่ยเราสามารถ backup พวกแชท backup ได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญของแต่ละคนนะครับ ที่ใช้งานกันประจำหรือว่าใช้งานกันบ่อยๆ โอเค ไปทั้งนั้นเราพูดมาเยอะละ เราไปที่ตัว Factory Reset กันดีกว่านะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ไปที่ตัว System Update เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่ตัว Setup ตัว Reset นะครับ แล้วก็ไปที่ Reset Phone นะครับ แล้วก็เขาจะถามเราว่าคุณต้องการจะลบทุกอย่างเลยใช่ไหมนะครับ เราก็โอเคต้องการ Reset ทุกอย่างแล้วก็ให้ใส่โค้ด แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบถามเราอีกทีนะครับ ว่าโอเคคุณเนี่ยชัวร์ใช่ไหมว่าคุณต้องการหรือว่าคุณจะต้องการ backup ไว้ก่อนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย backup ทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราก็แค่กดไปที่ reset เลย แล้วดูว่าเดี๋ยวมาดูว่าระยะเวลาในการที่เขา reset เนี่ยมันจะนานแค่ไหน เพราะว่าผมส่วนมากจะทำกับมือถือทุกเครื่องนะครับ แล้วเวลาทำปุ๊บเนี่ยจะรู้ว่ามือถือแต่ละเครื่องเนี่ย มือถือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยเวลามันทำ factory reset เนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ อันนี้เราก็มารอดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่อง Factory เป็น Unlock Bootloader มา ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะเอาไปลงรอมอนาคตเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ แต่คือถามว่ามีปัญหากับการใช้งานไม่มีอะไรเลยนะครับ คือใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม เหมือนกับที่เคยใช้ เหมือนกับที่ใช้ในตัวของเครื่องไทยปกติเลยนะครับ ที่มีฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยมันก็จะขึ้น ตัวนี้เนี่ยมันจะมีขึ้นไอ้ตัวให้เราเนี่ยแจ้งว่าเครื่องตัวนี้เนี่ย unlock แล้วนะครับ แล้วก็ใช้เวลาอยู่ที่หน้าจอตรงนี้เนี่ยประมาณแค่แบบ 3-4 วิเท่านั้นเอง แล้วเดี๋ยวมันก็จะเด้ง เนี่ย นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ตอนนี้มันก็จะขึ้นโชว์ตัวโลโก้หัวเว่ยนะครับ ดูว่าการทำ Factory Reset เนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ ส่วนตัวผมเองนี่ที่ลองทำพวกนี้มาเนี่ยรู้สึกว่าที่นานเนี่ยจะเป็นแบรนด์ Xiaomi กับตัวแบรนด์ของ Samsung นะครับ ที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ Samsung เนี่ยจะเป็นตัว S10 Plus นะครับ ส่วนตัว Mi เนี่ยก็จะเป็นตัว Redmi K30 ตัวนั้นนะครับ จริงๆข้อมูลไม่ได้เยอะนะครับ ฉะนั้นดังนั้นคือการทำ Factory Reset เนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้เวลานานมาก ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็รอทำไปด้วยกันเนี่ยครับ มันก็มาละ ใช้เวลายังไม่ถึง 10 นาที 5 นาที 10 นาทีด้วยซ้ำนะครับ โอเคนะครับ ส่วนไอ้เรื่องตั้งค่า setup เนี่ยผมคงไม่ต้องทำอีกแล้ว เพราะว่าผมเคยทำคลิปตรงนี้ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้สันเสริญนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วย แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe.